คืออะไรเขาเรียกอะไร อันนี้คือ จะบอกว่าอะไรดี อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวจะกดไฮไลท์นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับนะ เคล็ดลับในการ ทำพะโล้ให้อร่อยนะ นี่นะควรใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะ น้ำตาลอ้อยนั่นแหละ ใส่ไปอย่างนี้นะ แล้วก็เคี่ยวนะ เคี่ยวยังไงถึงจะอร่อย เคี่ยวยังไง เคี่ยวให้ เกือบไหม้เลยนะคะ เคี่ยวให้เกือบไหม้เลยเนาะ เนี่ยเคี่ยวน้ำตาลให้แบบค่อนข้างที่จะดำๆเลยนะคะทุกคน อันนี้คือขั้นตอน คุณควรจะไม่ใส่ ซีอิ๊วดำนะ เพราะอะไร เพราะซีอิ๊วดำเราหมัก นี่เราหมักไข่ไว้แล้วเนาะ ดำแล้วนะทั้งคืนแล้วนะคะ ดังนั้นคุณพรก็จะไม่ใส่ซีอิ๊วดำ เราจะเคี่ยว จน น้ำตาลเกือบไหม้เลยนะ เกือบไหม้แต่ไม่ไหม้เนาะ อันนี้คือเคล็ดลับการทำ พะโล้ให้อร่อยนะทุกคน ทุกคนก็